มีขึ้นบ้างขึ้นกับกู
ไอ้เหี้ยช้างหลังหักอีก
เฮ้ย บูลลี่ช้างหลังหัก
ถ่ายได้ปะวะ
ได้เราไปไหนอาจารย์หยงอ่ะ
เขาให้รับน้ำหนักกี่กิโล
ยิง
ต่อต่อตัว
เราจะเห็นช้าง อันนี้ฮะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่จะค่ะ
โอ้ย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 ยังไง
อุ้ย
อย่าเพิ่งมาดิเดี๋ยวหาก่อนหา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยว
หาตังค์ก่อน โอ้ยโอ้ยน่ารัก โอ้โอเค โอเค โอเคไม่มีแล้วอ่ะไม่มีแบงค์แล้ว
อ๋อทำบุญ ไม่มีเงินสดแล้วอ่ะ
ไม่มีแล้วอ่ะ ไม่มีเงินสดแล้ว
เย้
เอากวางไม่มีเหรอแม่ไม่มีแล้ว
ไม่มี เออแม่มันจะดูดอ่ะ
ไม่ดูด
มันจะดูดอ่ะ
ไม่มีแบงค์ ไม่มีแล้วไปเลยค่ะ
มันจะดูดอ่ะไปเลย
เดี๋ยวค่อยเอา
หญิงเนี่ยมันดูดมือ อ๋อไม่ไม่มีไม่
ไม่มีก็มันไม่มีตังค์
แล้วป่าไปไหนอ่ะ
ไปไปไปป๋าเรียกไปไหนอีกอะไปไปยืนอะไรอะ
อ้าวทำไมวิดีโอมันถ่ายไม่ได้อ่ะ
มาแล้วตัวหนึ่งมาแล้วมาแล้ว
อยากขึ้นอ่ะแม่
ฮะ
แต่เมื่อกี้ที่มันแบบดีแม่ถ่ายทันปะ